Kukuirusu mai var tam mai farm level level mai kune talpannan ne amo pai tante pampom me Crystal Shop Lanlux Farm Map Tam Se Blox Fruit Boku no Roblox Anime Fighting Simulator Rogul Merabo Sue Pop Sed Run Game Pass Map Blox Fruit Rakare De Ratu Wallet Link Rudan Ran Ranaku.
ร้าน MIDORi SHOP ร้านบริการและฟาร์ม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Boku no Roblox Anime Fighting Simulator และ map อื่นๆอีกมากมาย และไม่ใช่แค่นั้น ยังมีระบบเติม Robux ด้วย rate 5.5 ถึง 6 และยังมีโค้ดพิเศษสำหรับคนที่เติม Robux ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเติมครบตามจำนวน และใส่โค้ดนี้เข้าไป คุณจะได้ Robux เพิ่มทันที และไม่ใช่แค่นั้นสำหรับคนที่จะฟาร์ม map ต่างๆ เพียงคุณใส่ชื่อช่องของผมเข้าไป คุณก็จะได้รับส่วนลด 10% ทันที จะรออะไรกันอยู่ล่ะ ไปเติมกันเลยดีกว่า โห หัวนี่ก็ช่างโลมเหมือนกันนะเนี่ย
Hello.
ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับผม whitelight kung ไงล่ะ เปลี่ยนการเปิดตัวกันบ้างปะโตเราเจอสวัสดีปู่ย่าตายายเลยเลยเป็นถึงต้นเกมทอมบี้อย่างเหมือนเดิมยังไม่ได้เลยนะเนี่ย อันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map One Punch Man Destiny ว้าว เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลย ผมไม่รู้ว่า map มันมาใหม่ไหมนะ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันที่ 24 เดือนที่ 8 ก็ วันเนี้ยวันที่ผมอัดอยู่เนี่ย ก็มาดูอย่างเงี้ยเท่ไปเลย มาแล้วครับผมก็เราได้เข้าเกมกันมาแล้วเดี๋ยวเราเปิดเสียงเกม ไหนลองเปิดเสียงเกมสิ โอ้โหสุดยอดมากเลย กดไปที่ stat stat เริ่มมามันจะมีให้ค่าเราอัพไปที่ strength ก่อนแล้วกันนะอ๋อต่อยมันจะเป็นการบวกโอเค stamina บวก stamina ไป เดี๋ยวนะเกมสไตล์เกมมันคุ้นๆนะแป๊บนึงนะกดไปที่ shop มี Infinity Spawn Power Fighting โอเคปาร์ตี้มีปาร์ตี้ด้วยนะครับ มี อะไรสักอย่างนี่แหละน่าโอเค setting music ปิดครับปิดสิครับmusic ปิดโอเค อันนี้ โอ้นี่มันภาพกากนี่หว่าโอเค เรียบร้อยก็ skill อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คืออะไร จัดการพวกโจรนะครับผม จะได้ EXP 1,500 แล้วก็เงินอีก250ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับผม ต่อยมัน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 เฮ้ยเฮ้ย มันมีค่าต่อยมิดด้วยว่ะค่าต่อยมิดด้วยว่ะเออเอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะพี่เอ็กแม่งโคตรเก่งเลยครับ พี่เอ็กแม่งโคตรเก่งเลยครับกูว่าเกมนี้ไม่ต้องให้กู train ก่อนเว้ยเชื่อกูเกมนี้ไม่ต้องให้กู train ก่อนอ่ะ กูก็ต้อง train ไปเรื่อยๆอ่ะ มันมีเลเวลขึ้นด้วยนะเนี่ยเลเวลอย่างนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ เป็นอะไรที่เท่มากเลย เออ มีโดดด้วยว่ะเออมีอะไรแบบตอนนี้ strength ผมนะครับผม เอาให้มันถึง200แล้วกันโอเค200แล้ว ก็คือถ้าเกิดเรายิ่งต่อยเราก็ยิ่งเก่งกดตัว T ใช่ปะ กดอะไรวะ sit up กดอะไรวะ sit up Z อ่ะ Z sit up เฮ้ย AG AG น่าจะเป็นค่า ค่าอะไรสักอย่าง <laughs> น่าจะเป็นค่าแต่น่าจะเป็นค่าอะไรสักอย่าง กด train อะไรได้บ้างกด train อะไรบ้าง อันนี้มันเป็นการกดอีโมจิไม่มีอะไรเลย ก็ train ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ AG น่าจะเป็น ค่าอะไรสักอย่าง เนาะ ใช่มันก็น่าจะเป็นค่าอะไรสักอย่างแหละตอนนี้ 1,000 ละ เอาถึง 2,000 แล้วกันเนาะ เฮ้ยมัน train ได้เร็วมากท่านผู้ชม ถ้าเกิดเรากด reset ล่ะ กด reset สมมตินะอันนี้ผมลองกด reset ก่อนนะ กด reset แล้วเกิดใหม่ เคสไม่หายด้วยนะครับผมเคสไม่หายแล้วเราก็ มา sit up รัวๆ sit up รัวๆวิดพื้น sit up อะไรประมาณนี้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะท่านผู้ชม นี่อันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ โอ้อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย เกมมี bug ครับผมเกมมี bug ไม่ไหวแล้วนะไอ monster พวกนี้ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ X จะไม่ทน X จะไม่ทนฮยอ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  โอ้ยย่อโอ้โหเวลขึ้นมา6เลยท่านผู้ชม เวลขึ้นมา6ผมขอลงไปที่ stamina รัวๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ลงไปที่เลือดโอเคเดี๋ยวเราลองเดินเล่นๆไปดูอะไรสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าในแบบนี้มีอะไรนอกจากการที่เราทำ quest มั่งนะครับ ซึ่งกระโดดสูงๆไงQ E A skill skill แหละ skill ลงไป Spin for the cast skill ว่าต้องไปหาไซตามะเว้ย ใช่ไซตามะมันยืนอยู่นั้นอ่ะว่าต้องไปหาไซตามะเว้ย เชื่อกูดิ เนี่ยไซตามะเนี่ย class character เนี่ย โอเคนี่ครับผมใช้ในการ spin นะครับผม spin ฟรี2รอบนะเราจะมา spin กันว่าเราจะได้สายอะไร เอสเปอร์ อ๋อพลังจิตว่ะ ทัตสึมากิ ทัตสึมากิ และ skill ของทัตสึมากิ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าดีไหมแต่ก็ทัตสึมากิไว้ก่อน เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยว โอ้บินได้สุดยอดมากทัตสึมากิ ได้ทัตสึมากิวะทัตสึมากิ ไปไปไปโอเคแล้วก็น่าจะฟาร์มได้แบบง่ายๆอยู่ตอนเนี้ย ง่ายอยู่ง่ายอยู่ง่ายอยู่โอเค ฆ่าได้แบบง่ายๆเลยครับผมตอนนี้ โอเคฆ่ามัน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  แค่2ตัวเอ้ยแค่3ตัวบอกเลยว่า easy มากครับ easy มาก ครับผมบอกเลยว่า easy ผมว่าผมต้องฟาร์มตรงนี้ให้ถึงเลเวล10ก่อนนะผมขออัพเลือดให้ถึง5อ่ะแล้วก็ไปอัพที่ stamina แล้วเราก็จะมา train กันต่อ เราก็จะมา train กันต่อ ผมว่าทัตสึมากิมันดีสุดหรืออะไร มันมีคลาสอะไรมั่งในนั้นอ่ะ ไอความที่อยากรู้ส่วนตัวว่ามันมีคลาสอะไรมั่งนะครับผมใครที่มีอะไรเกมนี้แนะนำก็ เมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคไหนเราลองไป เดินเล่นๆนะ ตรงนี้ อันนี้ reset ได้โอเคอันนี้เป็นการ reset อันนี้อะไรอันนี้อะไร จัดการ3ตัว EXP 5,000 โอ้เลือด250อะไรวะนะอะไรวะนะมันยิงอย่างนั้นเลยเหรอโอล่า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  เป็นอะไรที่ใช้ได้มากเลยนะครับสำหรับถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะครับสำหรับ damage เนี่ยกูรู้สึกว่ากูตายแน่นอนนะครับแอะ นั่นแหละครับตาย
นั่นแหละครับ
เนี่ยนะมันก็สุ่มฟรีได้2ครั้งแล้วผมลองสุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ เอเลี่ยนอย่าบอกนะ skill แรกมันเป็น skill warp หมดเลย skill E เฮ้ยนี่เราช่วยกันฟาร์มได้นี่หว่าแป๊บนึงนะ skill E ต้องใช้ stack อะไร15 Awaken โอ้มีการ Awaken ด้วยนะว่า อันนี้คือเวลใช่ไหมเวลต้องใช้เวลใช่ไหม ถ้าเกิดใช้เวลก็จัดมาพี่ชายดูดีอยู่เยอะเลยเนี่ยรับเคแบบนี้เท่ออก เท่นะบอกต่อ เท่นะบอกต่อ เนี่ยแบบฉากแบบนี้เลยแบบธานอสออกมาเนี่ยอย่างนี้เลยฟริง โอ้เท่ เท่ระเบิดเลิกเริง โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผม วิ่ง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 เอจิน่าจะเป็นค่าที่วิ่งเร็วน่าจะแหละเออใช่น่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละ น่าจะใช่แหละเออใช่แหละเออสักอย่างนี่แหละ โอเคนะครับผมเคสเราเสร็จที่เรียบร้อย ก็วิธีการเล่นเบื้องต้นก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับผม สุ่มอีกทีถ้าเกิด buy spin ก็ 35,000โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมโอเคสำหรับใครนะผมที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม See you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผม จ้า
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った紅蓮の花よ。